สองคูณสอง สี่คูณสี่ สองคูณสอง สิบแปดนะตัวนี้เป็นสองคูณสอง สิบแปดเป็นตัวตัว บี วี นะเสียงกลางสิบห้านิ้ว ก็ซ้ายด้านนี้ก็เป็นสิบห้า สิบห้า สี่คูณสี่ก็สองตู้ บี วี เหมือนกันแต่เป็นสิบห้าเสียงกลางสิบสอง เอ่อสองคูณสองกับสี่คูณสี่ สิบห้าเนี่ยสองคูณสอง สิบแปดระหว่างตัวไหนชุดไหนดีกว่ากันเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดให้ลูกค้าฟังแล้วก็บอกบอกรายละเอียดลูกค้าดูว่ามันต่างกันยังไงฮะสี่คูณสี่ สิบห้ามันดีอย่างว่าจำนวนตู้เนี่ยมันจะเยอะกว่าสองคูณสองอย่างสี่คูณสี่ สิบห้านะสี่คูณสี่ สิบห้าเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดแปดใบนะเสียงกลางสี่ เบสสี่ฮะแล้วก็ สองคูณสอง สิบแปดก็จะมีสี่ใบเบสสอง เสียงกลางสองขึ้นอยู่กับลูกค้าไปใช้งานแบบไหนอย่างสถานที่ ฟ้างๆชุดสี่คูณสี่ก็จะเหมาะอย่างที่เขาแยกตู้นะก็แยกตู้อย่างยกตัวอย่างตัวเฮียต้อยแบ่งครึ่งแล้วกันข้างหนึ่งก็ ตู้เบสสองใบเสียงกลางสองใบอีกข้างหนึ่งก็เบสสองใบเหมือนกันกลางสองใบแบ่งครึ่งไปเลยนะก็จะมีถ้าเป็นพื้นที่กว้างๆก็ควบคุมเสียงให้มันให้มันให้ให้มันเสียงมันเป็นเป็นควบคุมทั้งหมดนะ ถ้าลูกค้าชอบเสียงแบบกระหึ่มฝ่านะสิบแปดมันกระหึ่มฝ่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นเป็นดอกสิบแปดฮะแล้วกลางสิบห้ามันจะได้เสียงเป็นกระหึ่มฝ่าอยู่แล้วฮะถ้าลูกค้ามีคนเยอะๆใช่ไหมลูกค้ามีงานเลี้ยงงานบุญงานอะไรพวกนี้นะ งานเลี้ยงงานบุญลูกค้ามีเงินคนเยอะๆลูกค้าจะให้เสียงกระจายนะก็ต้องเป็นชุดสี่คูณสี่นะจะเป็นมันจะได้เสียงที่กระจายฝ่าเพราะว่าตู้มันแยกได้อย่างลูกค้าชอบหนักๆถ้าหนักๆนะถ้าหนักๆก็ต้องเป็นสิบแปด สองคูณสองเนี่ยก็จะได้เสียงที่หนักเอ่อถ้าสี่คูณสี่ สิบห้าเนี่ยเขาก็จะเน้นเสียงคนเยอะๆกระจายแต่ลูกค้าถ้าเกิดไม่ได้เน้นเสียงกระจายกระจายมีงานเลี้ยงก็ประมาณสามร้อยคนไม่ได้กระจายไปไหนเงี้ยลูกค้าก็ใช้ใช้เป็นสิบแปดนี่ก็จะเหมาะกว่านะรับจ้างรับงานงานบวชงานแต่งงานบุญเขาก็จะใช้สี่คูณสี่ เขาก็จะใช้สี่คูณสี่เป็นชุดสี่คูณสี่นะจนชุดสี่คูณสี่ สิบห้า สิบแปดได้หมดเลยฮะลูกค้าแล้วแต่งบประมาณนะก็ถ้าลูกค้าไปเปิดรับงานงานงานบุญงานบวชนะแต่ลูกค้ามาฟังเอง ลูกค้ามาฟังเองในบ้านหรือว่าฟังตามบ้านส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้เป็นสิบแปด สองคูณสองอันนี้เป็นชุดสี่คูณสี่อันนี้เป็นชุดของเขาเลยนะเป็นชุดสี่คูณสี่ของเขาเลยก็จะมี power สองตัว power สองตัวนี่ก็จะเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้านะก็ตัวบนตัวล่างก็คือเบอร์ก็คือก็ก็คือเท่ากันนะเป็นเป็นรุ่นเดียวกันเลยหนึ่งหกห้าตัวล่างก็มาขับเบสสิบห้า สี่ใบตัวบนก็ขับกลางสิบสอง สี่ใบนะเฮียต้อยใช้เป็นตัวเดียวกันเลยอย่างปีทั้งสองรุ่นเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวเดียวกันเลยนะ ต่างกันต่างกันที่ power สองคูณสอง สิบแปดเนี่ยก็จะใช้ power ตัวเดียว ก็อย่างสี่คูณสี่ สิบห้าก็จะใช้ power สองตัวแต่ใช้ปีตัวเดียวกันฮะปีตัวเดียวกันอย่างสองชุดนี้นะ อย่างสามคำถามที่ลูกค้าถามถามมานะเดี๋ยวเฮียจะสรุปให้ลูกค้าฟังเลยว่า ว่าเป็นยังไงอย่างปัญหาแรกคำถามแรกนะที่ลูกค้าถามมาว่าก็ถ้ามีพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ใช้ร้อยสองร้อยคนจะใช้ชุดแบบไหนชุดชุดอะไรก็เป็นชุดสี่คูณสี่เลยนะลูกค้าสี่คูณสี่ สิบห้า สิบห้ากลางสิบสองเลยถ้าถ้าถ้าพื้นที่ใหญ่ๆนะก็จะเป็นชุดสี่คูณสี่นี่เลยนะสี่คูณสี่ สิบ สิบ สิบห้า ก็กลางสิบสองเลยทั้งชุดนี่เลยฮะทั้งแหลกทั้งหลักทั้งไม้ทั้งครบชุดเลยนะลูกค้าเอ่ออย่างข้อสองถ้าลูกค้าจะไปใช้เองต่อง่ายๆก็ต่อง่ายๆลูกค้าจะไปใช้เองต่อง่ายๆก็เป็นสองคูณสองนะสองคูณสองนี่ก็จะต่อง่ายเลยนะลูกค้าถ้าลูกค้ายังไม่เคยใช้นะจะเป็นสองคูณสองลูกค้าไปใช้เอ่ออย่างลูกค้าไปใช้เองในบ้านเนี่ยเฮียก็แนะนำเป็นสองคูณสอง สิบแปด ก็มันก็จะเหมาะฝ่านะแต่ว่าสี่คูณสี่เนี่ย ก็ต้องไปรับงานก็จะก็ก็ต้องเอาไว้สำหรับรับงานก็จะมันมันมันจะมีตู้หลายใบหน่อยฮะก็เป็นชุดสี่คูณสี่เอาไว้รับงานจะเหมาะฝ่าอย่างข้อที่สามนะลูกค้าก็มีลูกค้าก็ถามมาเยอะเหมือนกันว่าถามมาเยอะเหมือนกันว่าเออ ถ้าอย่าง อย่างอนาคตเนี่ยจะเพิ่มตู้เป็นสี่คูณสี่ควรจะเลิกชุดไหนก่อนก็ต้องเป็นสองคูณสองนี่ฮะลูกค้าต้องเป็นสองคูณสองเราเริ่มต้นไปก่อนเลยเพราะ power power ที่เฮียต้อยทำอยู่เนี่ยให้ให้ไปเนี่ยมันเป็นมันเป็นของสี่คูณสี่ ก็เฮียเฮียต้อยสองคูณสอง สี่คูณสี่เนี่ยเฮียต้อยใช้ power ตัวเดียวกันเลยฮะอนาคตข้างหน้าถ้าสี่คูณสี่ลูกค้าก็ต้อง power ไปเพิ่ม power แค่ขับเสียงกลางอีกตัวเดียวเท่านั้นเองฮะอย่างชุดสี่คูณสี่นี่นะสิบห้า สี่คูณสี่นะก็มันเต็มอยู่แล้วฮะลูกค้าจะไปพ่วงอะไรอีกไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไอ้ power เนี่ยมันเต็มหมดแล้วฮะลูกค้าอย่าไปอย่าไปพ่วงเลยนะพ่วงไม่ได้แล้วก็จะจะเป็นตู้อยู่อย่างนี้เลยนะลูกค้าไปไปพ่วงอะไรไม่ได้แล้วนะถ้าลูกค้าจะพ่วงเป็นหกคูณหก ลูกค้าต้องเปลี่ยน power ต้องเปลี่ยน power ให้ให้มันแรงขึ้นอย่างเงี้ยก็จะพ่วงตู้ได้ถ้าลูกค้าจะพ่วงเสียงกลางนะ อย่าง power ตัวนี้มันพ่วงได้อีกเอ่อสิบสองนิ้วนะสิบนิ้วก็ได้นะสิบสองนิ้วก็ได้ได้อีกใบใบหรือสองใบแต่เบส sub bass ไม่ได้นะ sub bass ก็ power เอาจะลูกค้าจะมาพ่วงอีกไม่ได้แล้วนะเพราะ power มันเต็มอยู่แล้ว power ตัวนี้มันขับขับสิบห้านิ้วได้สี่ใบอยู่แล้วเอามาเอามาพ่วงไม่ได้นะเดี๋ยว power จะไหม้ เสียงกลางก็จะเป็นหก หก หก เบสก็จะเป็นสี่ก็จะเป็น หกคูณสี่เป็นตัวเดียวกันอย่างตัวล่างเนี่ยตัวล่างตัวบนเนี่ยมันขับสิบห้านิ้วได้สี่ใบอยู่แล้วแต่เฮียมาทำเป็นสิบสองเอ่อเอามาใช้ตัวเดียวกันสิบสองนิ้วสี่ใบมันก็ยังมีเหลือที่ที่เฮียบอกเอาเสียงกลางมาพ่วงได้อีกใบหรือสองใบเนี่ยเสียงกลางสิบสองนิ้วสิบนิ้วนะพอพ่วงได้สองเพราะเพราะว่าตัวบนมันมีเหลือแต่ตัวล่างมันไม่มีเหลือแล้วลูกค้าห้ามพ่วงนะมันได้แค่สี่ใบ อย่างช่วงนี้ก็มีลูกค้าลังเลกันเยอะเลยนะระหว่างสี่คูณสี่ สิบห้า สี่คูณสี่ สิบห้ากับสองคูณสอง สิบแปดนะ ก็ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเฮียจะเปิดเทียบเสียงให้ลูกค้าฟังดูว่ามันต่างกันยังไง โอ้แค่นี้ก็ไกลมากแล้วนะ ก็คือจากหน้าโรงงานมาตรงนี้ก็ประมาณสองร้อยเมตรนะประมาณสองร้อยเมตรอ่ะเท่าที่จะต้อยกะกะเอานะ เอ่อจากหน้าโรงงานที่เยเยเยต้อยเปิดอ่ะมาถึงตรงที่เยต้อยยืนอยู่เนี่ยก็ประมาณสองอ่าประมาณสองร้อยเมตรนะก็เสียงยังกระหึ่มอยู่เลยก็ตัวนี้เป็นรุ่นสิบแปด สิบแปด สองคูณสองเสียงกลางสี่ร้อยวัตต์ ตัวนี้เป็นของปั๊มนะของปั๊มสิบแปด บี วี สองคูณสองก็ตัวนี้ใช้ power ตัวเดียว power รุ่นสามหกอ่ะ ก็ถ้าลูกค้ามีจัดงานโรงงานเลี้ยงอะไรงานใกล้สงกรานต์เนี่ยระหว่างจากหน้าโรงงานมันจากที่เปิดอ่ะมาถึงตรงเนี้ย ก็ประมาณเนี้ยสองร้อยเมตรก็ได้ยินลูกค้าได้ยินอย่างนี้เลยนะ ก็สบายๆเลยเป็นชุดสิบแปด สองคูณสองนะลูกค้า อันนี้มะพร้าวน้ำหอม เนี่ยเฮียต้อยก็มายืนตำแหน่งกับที่เฮียต้อยเอ่อเมื่อกี้ที่สองคูณสองสิบแปด ตำแหน่งเดียวกันนะประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย แต่อันนี้ก็คือ เป็นสิบห้า บี วี เหมือนกันสิบห้า บี วี นะสิบห้า บี วี กลางสิบสอง สี่คูณสี่นะสี่คูณสี่ตำแหน่งเดียวกันนะประมาณเนี้ย เปรียบเทียบเสียงให้ลูกค้าตัวนี้เป็นสี่คูณสี่สิบ สิบห้าสี่คูณสี่นะ
สาวร้อยเอ็ดขออนุญาตจีบหนุ่มอีสานใต้หน่อยเด้อ เอ๊ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ น้องหักหักจนหมอใจ น้องหักหักจนหมอใจสิเหตุจังใดจังสิได้ละเป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดน ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนชายแดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา เอ บองจ้าบองจ้าบองคนดีบอกอายที่น้องนี่ขอสัญญา บองจ้าบอง
สี่คูณสี่นะลูกค้าสี่คูณสี่ก็จะมีตู้สี่ใบนะ เสียงกลางสิบสองนิ้วสี่ใบ เสียงกลางสามร้อยวัตต์สิบสองนิ้วสี่ใบแล้วก็แหลมเป็นแหลมจรวดนะลูกค้าเป็นแหลมจรวดแล้วก็จะมี power สองตัวนะ power ตัวบนตัวล่างก็คือก็คือ วัตต์เท่ากันนะ หนึ่งพัน วัตต์เท่ากันเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า เอ็น เค หนึ่งหกห้า นะลูกค้านะแล้วก็ยังมีปรีปีนี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นปีของแบรนด์นากาชิหมดแล้วทุกอย่างต้องเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลย ก็จะเป็นเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็ เล่นการ์ด ยู เอส บี ก็ได้นะแล้วก็จะมีไมค์ตัวนี้เป็นเครื่องไมค์นะเป็นไมค์ลอยอ่ะเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นไมค์ลอยคู่เป็นกล่องอลูมิเนียมแล้วก็ตัวบนก็จะเป็นรางปลั๊ก รางปลั๊กก็จะเป็นของแบรนด์นากาชินะเป็นรางปลั๊กนะแล้วก็จะมี rack rack ตัวนี้เป็น สิบ ยู นะเป็น rack ตัวที่เจ๊ต้อยทำส่งโรงแรมตัวนี้เป็น rack เป็น rack ขอบอลูมิเนียมนะไม่อัดนะเป็น rack สิบ ยู จะเป็นโลโก้นากาชินะทุกอย่างจะอยู่ใน rack นี่หมดเลยทุกอย่างพร้อมสาย สายก็จะมีสายสองเมตรทั้งหมด พร้อมเปิดเลยนะลูกค้าครบชุดเลยนะที่เฮียตั้งเนี่ยก็จริงๆมันต้องมีเสาด้วยนะเสาปักแต่ว่า เฮียไม่ได้เอาเสามาปักข้าวเป็นเสาเหล็กนะเป็นเสาเหล็กเป็นเสาปักอะถ้าปักก็ได้ไม่ปักก็ได้เนี่ยมีเสาให้ไปด้วยนะเป็นชุดก็เป็นชุดสี่คูณสี่ก็จะมีตู้สี่ใบ เบสสี่ใบพร้อมสายเลยนะลูกค้า สายสองเมตรนะพร้อมหัว speakon เลยนะลูกค้ามีให้พร้อมเลยนะลูกค้าไปถึงก็เปิดได้เลย <coughs> ลูกค้าได้ทั้งชุดเลยนะ ก็ชุดนี้ก็ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะ <coughs> สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยนี่พร้อมเลยทั้งเสาทั้งสายทั้งทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นนี่เลยนะสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยนี่ราคานี้นะลูกค้าไม่ได้รวมค่าขนส่งนะ ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองก็เป็นชุดเป็นชุดที่สี่คูณสี่ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะค่าขนส่งเท่าไหร่ลูกค้าก็ติดต่อกับแอดมินเลยว่าค่าขนส่งเท่าไหร่ก็จะมีทีมงานไปส่งให้ไปถึงที่ไหนก็ส่งฮะทั่วประเทศเลยนะลูกค้าอย่างสองคูณสองก็จะเป็นเอ่อสิบแปดนะสิบแปด สิบแปดเบสเบสสองใบนะเบสสองใบเสียงกลางสองใบเสียงกลางสิบห้านะแหลมจรวดเหมือนกัน แหลมจรวดเหมือนกันนะกับตัวเอ่อเป็นเป็นเบสสิบแปดแล้วก็จะมี power Power ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะลูกค้า เป็น power แบรนด์นากาชินะลูกค้า power ตัวนี้ก็เป็นรุ่น เอ็น เค สามหก ขับ สิบแปด ได้ สี่ ใบนะ แต่เฮียต้อยมาทำเป็นสองคูณสองก็คือ power ตัวเดียวกัน แล้วก็ยังมี pre pre ก็ยังมีเชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ เท่าที่ลูกค้าเห็นนี่เลยนะ พร้อมสายเลยนะ พร้อมสายที่ลูกค้าไปเปิดได้เลย เนี่ย เนี่ย พร้อมส่งพร้อมสาย สายยาว สอง เมตรนะ สายพร้อมหัว Speakon เนี่ยลูกค้าไปเปิดได้เลยนะ เสียงกลางก็จะมีเสาให้นะเฮียต้อยไม่ได้เอาเสามาปักให้ลูกค้าดู เอามาตั้งไว้เฉยๆนะ เสียงกลางก็จะมีเป็นเป็นแป้นแป้นเสียบเสาอะเสาเหล็กอะนะ ก็ก็จะมีไปให้เลยนะ ก็ทั้งชุดนี้นะลูกค้า ทั้งทั้งชุดนี้ก็ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เป็นโครงปั๊มนะลูกค้า <coughs> สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ทั้งชุดเลยนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ลูกค้าก็ต้องออกค่าขนส่งเองลูกชุดอย่างชุดสี่คูณสี่ สองคูณสอง สิบแปดเนี่ยนะ ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเอง